ให้มันรู้ไป Mazda2 Skyactiv ติดแก๊สแล้วครับผม ครับ ตอนนี้เราจะมาวิ่งแก๊สกัน ไป ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Day Life Auto ใช้รถกับนัทครับ ครับ EP นี้เป็น EP ที่22 แล้วนะครับผม เราจะมาติดแก๊สให้กับ Mazda 2 Skyactiv 1.3 ไปกัน มาถึงกันแล้วนะครับ AC Auto Gas นะครับผมโอ้โห มา ครับแล้วเราก็มาถึง ศูนย์ AC Auto แล้วนะครับผม เราก็จะติดแก๊ส Mazda 2 Skyactiv กันนะครับผมไป นะครับ โอ้โห ว้าว มีห้องรับรองนะครับผม อะไรนะครับผมชุดติดแก๊สนะครับผมของเราของ Stec 2 AC นะครับผมชุด Stec 2 AC สำหรับ Mazda 2 ของเรานะฮะ Skyactiv ครับและในโครงการนี้นะครับผมก็ได้เข้าร่วมกับ PT LPG นะครับผมได้รับส่วนลดมากมายเลยนะครับผมแต่ก็ต้องทำสัญญากันก่อนนะครับผม
อ๋อโอเคค่ะอันนี้จะเป็นในส่วนของสัญญาเข้าร่วมโครงการ PT นะคะเอกสารตัวแรกเนี่ยจะเป็นหนังสือแสดงความยินยอมในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็
อ๋อ
แบบยินยอมที่จะให้ข้อมูลส่วนบุคคลกับทาง PT อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตรงนี้ก็คือทางลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะทางเราคือเก็บเป็นความลับเอาไว้
แบบว่าไงมีเมียกี่คนลูกกี่คนนึง
อ๋อ
อ๋อ
ถูกเก็บไว้หมดค่ะ
โอเคไว้หมดด้วยโอเค
ใช่ <laughs> อ่ะหยอกหยอกหยอกนะ
โอเคเอา ไปเที่ยวที่ไหนยังไงใช่ไหมรู้หมดโอเค
โอ้ย อันนั้นไม่เกี่ยวกับโครงการ PT ละ
โอเคให้โครงการหลวง
ใช่ใช่อ่ะต่อมานะคะนี่จะเป็นในส่วนของหนังสือสัญญานะคะในการเข้าร่วมโครงการ
โอเค
PT เอกสารจะมีทั้งหมด5ฉบับ นะคะแสดงรายละเอียดว่าทางลูกค้าจะต้องเติมน้ำมันนะคะแต่ละเดือนให้ได้
น้ำมันหรือแก๊ส
เอ้ยเติมขอโทษ
แก๊สนะใช่ LPG ใช่ไหม
เติมแก๊สให้ได้ถูกต้องค่ะเดือนละ100ลิตร
100 ลิตรโอเค
ถูกต้องใช่ค่ะ แล้วก็ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนของรายละเอียดพวกทรัพย์สินอุปกรณ์ในการติดตั้งอะค่ะนี่ทางลูกค้าก็แค่เซ็น <laughs> เซ็นตรงผู้เข้าร่วมโครงการตรงนี้ค่ะ
นี่นะ
ค่ะ โอเคเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวรายละเอียดที่เหลือเดี๋ยวหนูไป
โอเค สวัสดีครับ ไหนฮะขอดูอุปกรณ์หน่อยเป็นไงบ้างฮะ
ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับผม
ได้ อันนี้ก็กล่องเขาใช่ไหมนี่คือสายไฟ
ใช่ครับตัวกล่
กล่องตัวนี้เลย
องจะเป็น ตัว Stat 400 DPI ครับ
อ๋อดีไง
ตัวนี้รับประกันอยู่ที่ 5 ปีหรือ 100,000 กิโลครับใช่ครับ
5 ปีเลย ช่าง พูดเลยครับเอาเลย
ครับ กล่องจะสำหรับตัวหัวฉีดไดเรก
ไดเรก
หรือหัวฉีดตรง
หมุนจิตตรง
ครับซึ่งออกแบบมาสำหรับตัวหัวฉีดตรงโดยเฉพาะครับผมใช่ครับผม
ตัวนี้เลย อ๋อครับ
ตัวกล่อง จะต้องฉีดน้ำมันร่วมเล็กน้อยประมาณใช่ครับเพราะถ้าไม่ฉีดเลยหัวฉีดจะพัง
นิดเล็กน้อย กี่เปอร์เซ็นต์นะกี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณ10-20%
10-20%
ใช่ครับอาจจะน้อยกว่านั้น
อาจจะน้อยกว่า
แน่มันจะมี QR code อยู่ให้จะให้พี่บันทึกข้อมูลก่อนแล้วถ้าดูว่าถ้ามันกินแก๊สกินน้ำมันก็จะเรียกเข้ามาประเมินอีกทีหนึ่ง
อืม
ทีนี้ให้ tuning ก็ใช้ยาวๆเลย
อ๋อ
ครับตัวกล่องครับ
เอ้ย ฉีด 100% ไม่ได้เหรอแก๊ส 100%
ฉีด 100%ที่จริงทำได้แต่หัวฉีดน้ำมันจะพังไว
อ๋อจะพังไว
เพราะหัวฉีดน้ำมันมันจะร้อน
อ๋อครับ
ครับ ตัวกล่องทนความร้อนได้ประมาณ150องศาครับ
อ๋อทนได้150 องศา
ใช่ ใช่ทำ
ไม่
จากโพลีเอสเตอร์
อ๋อ
ครับกล่องจะอยู่ในรถนะครับผม
กล่องอยู่ในรถอ๋อเดี๋ยวจะเอาเข้าไปในรถใช่ไหมอันนี้
ครับ ครับตัว map sensor ตัวนี้จะเป็น map CS04 จะมีเซ็นเซอร์วัดแรงดันอุณหภูมิในตัวครับ
อืม อ๋อ
ครับตัวนี้รับประกันอยู่ที่2ปี ครับ
อืม
ส่วนกรองแก๊สที่จะได้เป็นตัว
ต่อไป
Ultra 360แต่ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ที่ออกแบบสำหรับตัว มาด้าโดยเฉพาะ
อ่าฮะ
กรองละเอียดประมาณ2ไมครอน
อือ
ซึ่งจะกรองละเอียดกว่ากรองเหล็กทั่วไปประมาณ3เท่า
อ๋อเปลี่ยนครั้งละเท่าไหร่ครับเนี่ยตัวกรองเนี่ย
เวลาเปลี่ยนเฉพาะไส้ใน
ไส้ในใช่ไหมโอเค
ใช่ครับอยู่ที่ประมาณ500 บาทค่าแรงเปลี่ยน200 บาท
อ๋อไม่แพงไม่แพงกำลังดี
ครับแล้วก็ฟรีตรวจเช็ค ระบบแก๊ส27รายการปรับจูนประมาณนี้
อืมก็เช็คทุกปี
ใช่ครับ
โอเค
อันนี้จะแนะนำเข้ามาทุกๆ6เดือนหรือ 15,000 กิโลครับ
โอเคได้เลย โอเค
ในส่วนหัวฉีดจะได้เป็น AC W03-1
ดูสิ
ซึ่งตัวนี้จะออกแบบสำหรับตัว
อ๋อ
มาด้าโดยเฉพาะ
ไดเรก อ๋อเดี๋ยวเป็นนี้
ใช่ครับ สำหรับมาด้าอย่างเดียวอันนี้สำหรับตัวมาด้าสกาย
อันนี้มาได้โดยเฉพาะเลย สกายด้วย
ใช่ครับออกแบบโดย
แสดงว่ารองรับรถรุ่นอนาคตต่อไปเลยที่เป็นไดเรก
ใช่ครับ ใช่ครับตัวอันนี้ออกแบบเฉพาะเลย
อ๋อ อันนี้คือที่มันสนิมนี่คือเก่าแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้เก่าครับพี่อันนี้ตัวใหม่
มันเป็นสไตล์มัน
ใช่ครับเป็นสไตล์ยังไม่ใช่สนิมครับผมครับ
ไม่ใช่สนิมโอเค โอเค
รับประกันอยู่ที่2 ปีครับตัวนี้
อันนี้2 ปีอันนี้อะไรเอ่ยอ๋อขลุ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นขุยครับจะเป็นแบบแยกเพราะว่าตัวนี้สำหรับมาด้าตัวเนี้ย
ยมันเอา จะต้องเอาหัวฉีดเข้าใกล้ใช่ไหม
ทาง ใช่ครับทางโปแลนด์โดยเฉพาะ
หมายว่าอย่างนี้ใช่ไหมเนาะต้องเอาหัวฉีดแบบเข้าใกล้นู่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับติด เจาะท่อไอดีแล้วก็ไว้ใกล้ๆกันเลย
แล้วก็ใส่ขลุ่ยเข้าไปเรียงเลย
ใช่ครับใช่
โอเคฮะ
ครับ ในส่วนหม้อต้มที่จะได้หม้อต้ม
ต่อเลย
AC R02 รองรับที่150แรงม้าซึ่งรุ่นเก่าจะรองรับแค่136แรงม้า
อันร้อยเท่าไหร่นะเมื่อกี้
อันนี้รองรับที่150ครับ
150เลย
ใช่ครับใช่
ไอ้เจ้ามาด้าเราคันนี้แค่89แรงม้าแค่นั้นเอง
ใช่ครับใช่ตัวนี้
ก็เหลือเฟือ
พอครับ
แล้วหัวฉีดรองรับกี่แรงม้านะเมื่อกี้
หัวฉีด ที่จริงมันใช้ได้ทุกรุ่นเลย สำหรับตัวมาด้าตั้งแต่มาด้า2ไปจนถึง
น่าจะ150แรงม้าเหมือนกันใช่ไหมโอเค
ใช่ครับใช่ได้หมดเลย ครับ
ต่อเลยต่อเลย
ตัว วาล์วพี่จะได้เป็นวาล์วโทมาเซโต ครับอันนี้ที่ใช่
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
วาล์วโทมาเซโตถังพี่จะได้เป็นถัง42ลิตรนะครับ
ที่เห็นแล้วเมื่อวานนี้
เพราะว่าถังใหญ่กว่านั้นมันจะนูนเกินแล้วก็ลงล็อกไม่ได้นี่วาล์วก็รับประกันอยู่ที่2ปี
ใช่ อ๋อ 2 ปี
วาล์วตัวนี้มีจุดเด่นคือมันจะมี safety valve เวลาแรงดันเกินปุ๊บมันจะตัดการทำงานของแก๊สอัตโนมัติ
อ่า เอาเลยเอาเลย
ครับก็จะมีประมาณนี้ครับ
โอเคครับผม โอเคหมดแล้วเนาะ
ให้ช่างติดตั้งครับติดตั้งจะเสร็จช่วงเย็นๆแต่ใช้เวลาปรับจูน
ใช่แต่ว่าติดตั้งไม่นานหรอกแต่ว่าจูนอาจจะนานหน่อย
นิดนึง ใช่ครับจูนตัวนั้น
โอเคปั๊บ
ติดตั้งนานอยู่ครับพี่ติดตั้ง เพราะถ้าคันมาด้านี่จะตำแหน่งติดตั้งมันจะต้องไว้ใกล้ไว้ให้ไกลท่อไอเสีย ครับเพราะว่าพวก
อ๋อต้องเอาท่อเสียมอยู่ด้านหลังนี่เอง
มันจะร้อนเกินครับ
ใช่มันจะร้อนเกินไปนะข้างหลังตรงนี้แสดงว่าเวลาเดินสายไฟก็ต้องเดินมานี่เลยดิ
ฝั่งนี้ครับเดินฝั่งนี้
เดินเรียบฝั่งนี้เลย
เข้านี้แล้วก็ตัวกล่องจะไว้ในรถ
อ๋อเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวบอกผมด้วยแล้วกันนะ
ได้ครับได้
ผมจะได้มาถ่ายตอนถ่าย
ได้ครับพี่
โอเคงั้นตอนนี้ปล่อยให้หน้าที่ช่างก่อน
ใช่ครับใช่ครับพี่
โอเคยังไงเดี๋ยวแจ้งผมเป็นระยะนะ
ได้ครับพี่
เรียบร้อยนะครับ เข้าร่วมโครงการแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าอย่างไร นะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง มา สรุปนะครับเงื่อนไข ที่เราเข้าร่วมโครงการนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ ราคาติดตั้งแก๊สนะครับผมLPG สำหรับรถ Mazda 2 Skyactiv นะครับอยู่ที่ 42,000 บาทนะครับผมเป็น R Spec 400 นะ โอเค ค่าเข้าแลกโครงการอยู่ที่ 9,990 บาทโอเค แล้วตรงนี้จะได้ส่วนลด 8,000 กับอีก 10 บาท ไปลด ค่าอุปกรณ์ติดตั้งนะครับจาก 42,000 เหลือ 33,990 บาทนี่นะฮะเพราะฉะนั้นส่วนต่างที่เราจ่ายไปตอนแรก 9,990 บาท กับ 33,990 บาทก็จะเหลือที่ 24,000 เพราะฉะนั้นเราควักแค่ 33,990 บาทในการจ่าย ตรงนี้เท่านั้นโดยที่จะรวมค่าเข้าร่วมโครงการอยู่นะครับตรงนี้นะครับ โอเคเพราะฉะนั้น เราควักแค่ 33,990 บาทเท่านั้นแต่ได้ของมูลค่า ราคา 42,000 บาท นะครับผมโดยที่มีเงื่อนไขคือเราจะได้บัตร PT Max Card แบบพรีเมียมมา1ใบ นะครับผม มา ครับผม มาพูดถึงบัตร PT Max Card นะครับผม นะครับผมตัวนี้ สัญญาที่เราเข้าร่วมโครงการนะครับก็จะทั้งหมด3ปี 3 ปีนะครับผมโดยมีเงื่อนไขคือเราจะต้องใช้แก๊ส LPG กับทาง PT LPG เนี่ยปั๊ม PT ที่จำหน่าย LPG นะฮะ อยู่ที่100 ลิตรขั้นต่ำต่อเดือนซึ่งก็ไม่ได้มากมายนะฮะ โดยที่100 ลิตรเนี่ย ที่ระยะ100 ลิตรเนี่ยจะได้ส่วนลดค่าแก๊สด้วยอยู่ที่50 สตางค์ต่อลิตร นะครับผมแต่ถ้าหากว่าใครใช้มากกว่านั้นนะฮะ ก็สามารถใช้ได้นะฮะคือใช้ได้เกิน200 ลิตรเนี่ย ก็จะได้ที่ ส่วนลด75 สตางค์ต่อลิตรนะครับตัวนี้ ครับผม เอกสารในการเตรียมการสมัครนะครับผม ใช้บัตรประชาชนใบขับขี่สำเนาใบขับขี่แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านอย่างละ1ชุดแล้วก็สำเนาทะเบียนรถ หนึ่งชุดนะฮะเอ้ย3ชุดใช้ต่อทะเบียนรถทั้งหมด3ชุด ครับผมตัวนี้ครับผม ในตอนที่มา เข้าร่วมโครงการเนี่ยก็จะต้องจ่ายค่าแรกเข้าก่อน 9,990 บาทนะครับแล้วก็พอหลังจากติดตั้งเสร็จแล้ว ก็จะพาไปสมัคร PT LPG นะฮะแล้วก็ ค่อยมาจ่ายส่วนต่างที่เหลือนะครับ โอเค ครับไปดูกัน
Don't rush, it's a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush, it's a little crush. Just let go. Don't need to figure it out. Gotta just be honest, I've been in my head. Reinforce my walls with all these hypotheticals. When it comes to you, no one really compares. But I'm scared and I'm nervous. I don't wanna get hurt anymore. I don't want nobody else. You know that you got as hell. I got ahead of Myself, finishing races I never begin. I don't want nobody else. You know that you fine as hell. I get ahead of myself. I keep on telling myself, don't rush. It's a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush.
เปลี่ยนกรองหม้อต้มตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงนี้เลย
Don't need to figure it out.
แยกกัน กับหม้อต้มนะหม้อต้มอยู่ข้างล่าง
Don't rush, a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush, a little crush. Just let go. Let go. Don't need to figure it out. Making time, not taking it to clear my doubts. Cleared out all the clutter, I'm no longer seeing clouds. Yeah, you deserve much better. You deserve much better. And I deserve a chance at new love. I don't want nobody else. You know that you fine as hell. I got ahead of myself, finishing races I never begin. I don't want nobody else. You know that you fine as hell. I get ahead of myself. I keep on telling myself, don't rush, it's a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush, it's a little crush. Just let go. Don't need to figure it out. Don't rush, a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush, a little crush. Just let go. Let go. Don't need to figure it out.
คลิปเมื่อกี้ก็ได้พี่
ได้วันนี้เราจะยังไม่เด่นไงจัดให้เลย โอเค ผลงานน้องคนนี้นะครับผมทั้งคัน <laughs> ดี
Don't need to
เราจะทำบัตร PT Max Card
Don't need to figure it
ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับผม
โอเคไป
โอเคพี่ครับ
สั่งเมายัง
ยังไม่สั่งเลยพี่
ยังไม่สั่งนะโอเค สั่งยัง เราสั่งยัง สั่งเมายัง ยังไม่สั่งรู้เอาให้มันรู้ไป Mazda2 Skyactiv ติดแก๊สแล้วครับผม โอเคฮะเดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่จะมาอธิบายวิธีการใช้เขาเรียกนะสวิตช์ใช่ไหม
ครับใช้แก๊สครับผม
สวิตช์ ระบบการใช้แก๊สนะครับผมมา
กรณีที่ขึ้นสีขาวแบบนี้นะครับ
ดูเลยดีกว่า
ครับผมคือพี่ อยู่ในโหมดน้ำมัน
โอ้เดี๋ยวมาโอเค
อยู่ในโหมดน้ำมันนี้กรณีที่ว่าพี่ปิดสวิตช์แก๊ส
อืม
ตอนแรกมันจะเป็นสีเขียวก่อนถ้าพี่กดหนึ่งทีปุ๊บจะเข้าโหมดน้ำมัน
อ๋อ
หรือกรณีที่ว่า พี่ใช้งานแก๊สอยู่ทีนี้พี่กดปิดแก๊สแล้วดับเครื่อง
อืม
สตาร์ทใหม่มันจะขึ้นเป็นโหมดน้ำมัน
อ๋อหมดน้ำมันคือสีขาวตามนี้นะ
ใช่ครับ ครับอันนี้นี่พี่จะต้องกดเปิดแก๊สหนึ่งทีถ้าเกิดกรณีนี้นะครับ
กดเลย กดเลยไหมดี
ครับกดหนึ่งทีครับ
อย่างนี้นะ
ครับผมกดหนึ่งทีปุ๊บสีเขียวฝั่งขวาจะติด แต่ยังไม่เข้าแก๊ส
อืม
มันจะกระพริบก่อน เราต้องรอรอบประมาณ
อืม
1,500 รอบอุณหภูมิ 45 องศา
อืม
ช่วงเช้าก็ประมาณ 3-5 นาที
โอเคประมาณนั้น
ครับรอบอุณหภูมิถึงจะตัดเข้าแก๊ส
แต่เข้าแก๊ส
ครับพอตัดเข้าแก๊สตัว สวิตช์ตัวนี้จะหยุดกระพริบอันนี้คือพี่ใช้งานแก๊สแล้ว
อันนี้ยังไม่กระพริบ
อ๋อนี่เป็นตัวอย่าง
ตัวอย่างแต่ตัวถ้าตัวจริงตรงนี้จะกระพริบเนาะ
ครับแต่ ใช่ครับตัวนี้จะกระพริบครับผม
โอเค
ระดับแก๊สก็เต็มถังจะขึ้น4ขีด
นี่คือเต็มถัง
ใช่ครับฟูลแล้วก็จะลดตามระดับ
อ่ะ การใช้งาน
ครับใช่ครับใช่ แก๊สใกล้หมดจะขึ้นขีด E สีแดงครับจะขึ้น E
นะ
ครับแต่ขีดสีแดงตัวนี้ บางคันก็ได้เกือบ100 โล
โอ
อันนี้พี่ต้องลองจับดูก่อน
้ ก็คืออยู่ที่การจับการใช้งานจริงด้วยนะตรงนี้นะ
ใช่ใช่ครับ ก็แนะนำครั้งแรกก็ใช้จนแก๊สหมดเลยนะครับเติมเต็มถังแล้วใช้จนแก๊สหมด
ต้องประมาณนั้นอยู่แล้ว
ครับก็ แก๊สจะหมดจริงๆมันจะมีเสียงสวิตช์ร้องเตือนก่อน
สิ อ๋อมีด้วย
ปี๊ดปี๊ดปี๊ดประมาณ4ที
มีตัวอย่างไหมมีตัวอย่างไหม
อ๋อแต่อย่างตัวนี้ไม่มี
ไม่มีเอาไม่เป็นไร
แต่มันจะร้องเตือนประมาณ 4ที
มันจะร้องตีแล้วมันก็ตัดน้ำมันเองเลยใช่ไหม
อีกครับอีกสักกิโล2กิโลก็จะตัดเป็นน้ำมันอัตโนมัติ
โอเค
แต่ช่วงที่แก๊สจะตัดเป็นน้ำมันอ่ะตอนนั้นแรงดันมันต่ำแรงดันต่ำก็อาจจะมีสะดุดเล็กน้อย
อืม
ครับช่วงที่ว่าแก๊สจะหมด ครับผม
ได้
ก็ถ้าเกิดระบบแก๊สมีปัญหาจะขึ้นเครื่องหมายตกใจแบบนี้
อืม
ครับแล้วก็มันจะร้องเตือน รัวๆเลยอันนี้ก็แนะนำ พี่ปิดแก๊สก่อนแล้วเข้ามาเช็คที่ศูนย์อีกที
ปิดเลย แล้วก็ปิดอย่างนี้เลยนะ
ครับกดหนึ่งทีอันนี้มันเป็นตัวอย่างก็เลยขออนุญาตกดละ
ใช่ใช่อันนี้มันจะต้องตัดเป็น
เป็นน้ำมัน ครับเป็นตัวนี้ใช่ครับ
แบบนี้ต้องเป็นตัวนี้นะโอเค
ใช่ครับ ในส่วนสีสวิตช์ก็ช่างเขาตั้งสีมาตรฐานไปแล้วเป็นน่าจะเป็นสีฟ้า ก็ถ้าอยาก
สีเขียว เขียวแบบ
สีเขียวเขียวอ๋อได้ครับก็ถ้าอยากเปลี่ยนสีอะไรก็
เนี้ย
สามารถเปลี่ยนได้แต่ต้องแจ้งช่าง
เอ้า เอาเป็นยังไงเวลาเปลี่ยน
เวลาเปลี่ยนต้องเปลี่ยนจากคอม
อ๋อใช้คอมเท่านั้น
ต้องเสียบสายจูนครับ
ทำเองไม่ได้เนาะ
ใช่ครับใช่
โอเคอย่าไปกดแช่มั่วเนาะโอเค
ใช่ครับก็ แนะนำถ้าอยากเปลี่ยนสีก็เข้ามาให้ช่าง
ได้ได้ได้
ตั้งอีกทีหนึ่งครับ
โอเค ครับเท่านั้น
ในส่วนเสียงสวิตช์ถ้าได้ยินเสียงแปลกๆมาเช็คในหน้า7ได้ครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
หน้าเจ็ดเนาะ
หน้า ที่ผมไม่อธิบายในสมุดเพราะว่าในสมุดจะเป็นสวิตช์รุ่นเก่า
อ๋อเป็นรุ่นเก่าด้วย
ครับก็เลยอธิบายตรงตัวอย่างใช่ครับใช่
ตัวรุ่นใหม่นี้เลย
ก็ได้ยินเสียงสวิตช์แก๊สแปลกๆมาเช็คในหน้านี้ได้เลยว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
ได้เลยได้
ร้องเตือนอะไรประมาณนี้
ได้เลยฮะ
ด้านล่างจะเป็นวิธีตั้งค่าสวิตช์กรณีที่ว่า พี่อาจจะเติมเต็มถังไป
อืม
แต่ขึ้นแค่2ขีด
อืม
หรือแก๊สหมดถังไปแล้วแต่จะขึ้น 2ขีดเหมือนเดิม
อืม อืม
อันนี้ก็สามารถทำได้แต่ว่าสวิตช์รุ่นใหม่ตัวนี้ทำตั้ง reset ตัวนี้ไม่ได้
อ๋อ
ก็จะแนะนำมันจะ calibrate ตัวอัตโนมัติคือพี่ใช้จนหมดถังไปเลย
อืม
จนมันร้องเตือน
อืม
จนกระพริบร้องเตือนกระพริบแล้วก็ตัดเป็นน้ำมันเอง
อืม ลองเตือนกับพริบเลย
พอพี่ไปเติมแก๊สเต็มถังปุ๊บมันจะ calibrate เองอัตโนมัติ
โอเคได้ได้
แต่ถ้ายังขึ้นไม่เต็ม4ขีดอยู่อันนี้อาจจะต้องมาเช็คที่ศูนย์อีกทีหนึ่งให้ช่างตั้งค่าสวิตช์แก๊สใหม่
อืม อ๋อ ได้เพราะไงใช้ง่ายๆเดี๋ยวมันติดเองถ้าไม่เลือกก็ให้มา
ใช่ครับใช่ครับผม
ง่ายๆที่คิดว่า
ครับ
อ่ะ
แก๊สจะเติมได้ 80% ของถังครับพี่ถังพี่42ลิตรก็ได้ประมาณ 34 35 35ถึงโอเคนะครับพี่เพราะตามมาตรฐานจะได้ประมาณ34ลิตร
อืม ก็ได้ประมาณ 35 อืม อืม
ต้องเผื่อแก๊สขยายตัวประมาณ20%ครับพอ
ถ้าเกินจะเป็นอะไรไหมถ้าเกิน80%
ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับแต่แนะนำ
มันตัดเองใช่ไหม
ตัดเองมันจะตัดเองอัตโนมัติอยู่แล้วครับ
โอเค
จะได้แค่ประมาณ34 35ลิตร ครับก็จะแนะนำนะครับไม่ควรเปลี่ยนระบบเชื้อเพลิงจากน้ำมันเป็นแก๊สแก๊สเป็นน้ำมันตอนรอบ 2,000 รอบขึ้นไป
อืม
เดี๋ยวจะมีผลต่อเครื่องยนต์ในระยะยาวได้
อืม
เพราะว่ามันระบบเชื้อเพลิงมันสลับกัน
เดี๋ยวรุ่นใหม่
ก็แนะนำชะลอนิดนึงขับสัก 40-50 ก็กดเปลี่ยน
อ๋อแล้วสมมติว่ามันหมดกลางอากาศเหรอ
หมดกลางอากาศมันก็จะสะดุดนิดนึง
นิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมแต่ก็อย่าให้เกิดจะดีกว่า
ครับใช่ครับไม่เป็นไรครับ ใช่ครับ
โอเคอ่ะโอเค ต่อเลย
ครับผม ก็ที่ศูนย์ก็จะมีคุ้มครองในส่วนของตัวอัคคีภัย
อือฮึ
กรณีที่เกิดเพลิงไหม้ ซึ่งอันนี้จะเกิดได้น้อยมากครับเพราะมันมี safety อยู่ safety valve อยู่เวลาแรงดันเกินหรือแก๊สมันรั่วท่อหลุดอะไรพวกนี้
อืม อืม
มันก็จะดับอัตโนมัติ
อืม
ใช้แก๊สปุ๊บดับเลย
ดับเลย
ครับแต่ถ้าซึมอันนี้อาจจะไม่ดับแต่พี่จะได้กลิ่นแก๊สแนะนำตรวจเช็คทุกๆ6เดือนหรือ1ปี
อ๋อรับประกัน1 ปีนะตั้งแต่วันติดตั้ง
ใช่ครับ1,600,000 บาทใช่หรือว่าเกิดเครื่องยนต์เสียหายแล้วเกิดจากแก๊ส
อืม ภายใน1 ปี
ใช่ครับคุ้มครองให้โดยที่พี่สามารถต่อได้ปี900บาท เงื่อนไข
อ๋อมาต่อที่ปีละ900 บาทใช่ไหมต่อเพื่อต่อทะเบียนรถอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับต่อประกันตัวอัคคีภัยนะครับผม
อ๋อให้ปีละ900 บาทเอง
ใช่ครับ
แต่ว่าก็สามารถทำประกันชั้นหนึ่งทั่วไปได้แล้วก็มาต่อประกันอัคคีภัย 900 บาทเท่านั้นเอง
ใช่ครับ จะได้เพิ่มในส่วนแก๊สคุ้มครองเพิ่มครับผม
อ๋อก็คือประกันรถยนต์ส่วนแก๊สไปอุปกรณ์แก๊สไม่เกิดอุบัติเหตุอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
โอเค
ครับอันนี้ก็เงื่อนไข ที่สามารถอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ
ได้ได้ครับได้ อันนี้ส่วนของ
ตัวกล่องของพี่จะเป็นรุ่นใหม่พอดีว่าในนี้จะยังไม่มี
ยังไม่มี
ครับก็รับประกันอยู่ที่5ปีหรือ100,000กิโล
อ่า กล่อง5 ปีโอเค
ใช่ครับอุปกรณ์ตัวอื่นเช่นหัวฉีดหม้อต้ม ทุกอย่างทั้งหมดรับประกันอยู่ที่2ปี
อ๋อนอกนั้น2 ปีว่าไงเถอะ
หรือ100,000 กิโลครับผมก็อันนี้ก็ผมแจ้งไปคุ้มครอง1,600,000 บาท1ปี
ประกัน1 ปีนะ
ก็ ต่อได้ปี900บาท
อืม
หลังจากใช้งานผมจะรบกวนเข้ามา1,000กิโลแรกหรือเดือนแรก
1,000 โลแรก
เข้ามาเพื่อQC
ต่อเลย
ซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็เช็คระบบทั้งหมด
อืม อืม
ครับผม ก็ ถ้าช่างเขาดูหน้าโปรแกรมถ้ามันเพี้ยนช่างเขาจะปรับจูนให้ตอนนั้นทีนี้หรือกินแก๊สกินน้ำมันไปก็จะปรับจูนให้
ได้ อืม ใช่
ครับทีนี้พอ1,000 กิโลเสร็จมันจะนิ่งละทีนี้ก็ใช้ยาวๆได้เลย
อืมอืม
การ maintenance หลักๆก็จะมีกรองแก๊สไส้กรองหม้อต้มครับ
โอเคเอา
กรองแก๊สจะเปลี่ยนทุกๆ 15,000 กิโลหรือครึ่งปี
อืม
ครับ เปลี่ยนที่อยู่ที่ประมาณ600 บาทรวมค่าบริการแล้ว
อืมอืม
ไส้กรองหม้อต้มก็ เปลี่ยนทุกๆ 30,000 กิโลหรือ1ปี
ครับ
เปลี่ยนที่อยู่ที่ประมาณ400 บาทรวมค่าบริการ
โอเค
ทุกครั้งที่เข้ามาก็จะตรวจเช็คพวกท่อยางการทำงาน ECU ระบบไฟฟ้า
อืม
รอยรั่วตามจุดต่างๆดูหน้าโปรแกรมปรับจูนให้ครับ
อ๋อครับผม
ครับตัวท่อยางตามคู่มือจะเปลี่ยนทุกๆ 45,000 แต่ถ้ามันนิ่มอยู่ช่างเขาจะไม่เสนอเปลี่ยน
อืม ก็ไม่เป็นไร ใช่เพราะมันวุ่นวาย
ถ้า ใช่ครับเปลี่ยนที่อยู่ที่ประมาณ 1,300 ถึง 1,500 ครับไม่เกิน
มันก่อนแล้วแหละวุ่นวายด้วย
นะครับ
เหมือนกันกองแก๊สกับกองหม้อต้มเหมือนกันส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนกองหม้อต้มก่อนตลอดอ่ะ ใช่ไหมกองแก๊สไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่หรอก
ครับ
อ่ะต่อเลยต่อเลย
อันนี้ก็จะบันทึกข้อมูลให้พี่เวลาพี่มา service ตามรอบ1,000 กิโล 15,000 กิโลครับผม
อ๋อมี service ให้ อ๋อมี service ด้วย
ใช่ครับครับประมาณนี้แล้วก็ในหน้าที่27ถ้าเกิดรถมีปัญหาอยู่ต่างจังหวัดก็จะมี partner ให้อยู่ทั่วประเทศ
partner อยู่เต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ ในคู่มืออาจจะมีไม่ครบถ้าพี่อยากจะดูเพิ่มเติมอยู่ในเว็บไซต์ได้
เอาเว็บไซต์เพียบเลยโอเคเนาะ
ครับเว็บไซต์ ac.gas
โอเค
ครับในหน้าสุดท้ายครับ อันนี้จะเป็นตัวประกันพี่ตอนนี้น้องเขาบันทึกในระบบเรียบร้อยแล้ว
บันทึกแล้วโอ้
ถ้าเกิดสินค้าตัวไหนเสื่อมสภาพก่อนกำหนดก็จะเคลมให้ทันที ครับสมุดหายประกันอยู่ในระบบครับ
ปิดชื่อปิดชื่อปิดชื่อเอ้ยปิดที่อยู่ปิดที่อยู่
ครับหลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับผมครับ
โอเคนะตามนี้เนาะโอเค อ่ะโอเค
ขอโทษครับพี่
เรียบร้อยเนาะ
ครับผม
มีคนเห็นที่อยู่ด้วยนี่จ่ายตังค์เนาะโอเค เออดีนั่นแหละปิดแล้วจ่ายตังค์ครับผม อ่า
สแกนจ่ายตรงนี้ได้เลยค่ะ
รถมายัง พ่อก็หิวแล้ว24,000เนาะ24,000เรียบร้อย
เหมือนเดิมนะคะโอนเสร็จเรียบร้อยแล้วสแกน add ไลน์ส่งให้หนูทางไลน์
เรียบร้อย ส่งเดี๋ยวส่งให้ทางไลน์
ค่ะ
ครับ คราวนี้เราจะมาวิ่งแก๊สกัน ไป ได้มาแล้วครับผม โครงการ PT แมคการ์ด LPG นะครับผม ไป ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ครับผม อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ